องหนึ่งสองโอเคจ้า
เจบอกมีหุ้นอยู่หน่อย
ครับ งู เขาจะให้ถ่ายรูปเขาบอกให้งมองงูมองงู
อ๋องู
แหม
ทำไมต้องงูทำไมต้องเป็นงูอ่ะ
ประมาณว่าได้เห็นชัดอ่ะ
อ๋อ โอเคโอเค ให้ดูงู อ่ามาเนี่ยอ่า
เจ็ดไบเบิ้ลเจ็ดไบเบิ้ลบอกพี่นะตัวแทนหมู่บ้านหนึ่งทีอีกทีนะหนึ่งสองอีกที
เบลมึงแน่ใจเหรอมึงแน่ใจเหรอเบล
เอาเอาเอาตัวมาหน่อย เจ็ดเจ็ดเอาตัวมา
กูเป็นห่วงเบลกูเป็นห่วงเบลแล้ว
โอเคโอเค วิ่งคนละทีได้ไหมเอาวิ่งคนละที วิ่ง
อ่ะกูกล้องนี้นะ